มันก็จะมีทางอื่นให้เลือกท่าน แต่ณวันนี้มันยังมีสิทธิ์ให้เลือกใช่ไหม
ได้ไปสวนสายหม่วนก็ได้
ยังหาวิธีว่าในวันข้างหน้าถ้าเราเป็นอย่างนี้อีกเนี่ยกำลังหาวิธีว่าเราจะไปทางไหนที่จะเงียบและพักร่างเราได้ค่ะ เพราะเรารู้ตัวเราเลยว่าล่าเคยปล่อยตัวอยู่ทีหนึ่งเมื่อ2 ปีที่แล้ว ปล่อยให้ลงอะค่ะท่านลงดิ่งเลยอะเราคิดว่าเราเอาตัวเรารอดได้ กลับไปออสเตรเลียนะไอกลับไปเนี่ยใช้เวลา9 เดือนนะคะท่านพ่อล่าเป็นคนที่มีวินัยในการดูแลตัวเองมาก ตื่นมาตีสี่เนี่ยเล่นโยคะออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาออกกำลังกายตอนเย็นอีกเนี่ยและการกินเราก็มีวินัยในการกิน เพราะฉะนั้น
ไม่ งั้นโลกคงคืนมาแล้วแน่ๆนี่คงหายไปแล้วเนาะ
ค่ะใช่ค่ะท่านใช่ค่ะ
แต่สำคัญคือนี่แหละตัดรอบได้เนาะคือพวกเราชาวโศกนี่ทำงานทนยืนป่วยงั้นแหละทำไปจนเรียกว่าโอ้โหต้องเข้าเมรุนั่นแหละแต่คุณล่านี่ตัดรอบเป็นนะเนาะตัดรอบได้นะ
ต้องตัดค่ะท่าน อย่างบางทีเนี่ยค่ะไปทำที่ เกษตรเนี่ยค่ะมันร้อนนะท่านเนาะ ร้อนจนสุดจะทนเนี่ยเคยทนนะท่าน วืดไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นมาเราบอกแล้วว่าถ้ามันวิววิวเนี่ยปั่นจักรยานกลับบ้านหลับเลยท่านไม่เอาใครเลยอาบน้ำเสร็จนอนแผ่ท่าศพเลย
อ๋อ แดดบ้านลาดนี่ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ ค่ะ